ครับเรื่องฝ้ารอบนอกบ้านฝ้าชายคาจุดอย่างนี้นะผมก็คือรอบๆบ้านของบ้านไม่ว่าจะเป็นทรงโมเดิร์นหมาแหงนทรงจั่วทรง แต่ว่าการวัดพื้นที่นะผมการวัดพื้นที่ว่าจ้างกันเนี่ยบางทีคิดค่าแรงคิดพื้นที่กันยังไงนะคือสำหรับการคิดค่าแรงเหมาค่าแรงนะครับผม อย่างนี้นะครับคือส่วนตัวผมเองเนี่ยของผมนะครับจะจ้างไม่เหมือนใครนะครับอาจจะไม่เหมือนบางคนก็จ้างเป็นตารางเมตร แต่ของผมเองผมจะจ้างทีมงานผมเป็นเมตรนะครับเพราะว่าฝ้าชายคาของผมเนี่ย มันจะมีความกว้างบางหลัง65เซน75เซน70 80เซน85เซน90เซนไม่แน่นอนแต่ละหลังนะผมบางหลังก็1เมตรทีนี้ของผมเองนะครับผมก็เลย ให้คิดตามยาวเอาเลยนะครับก็คือมันเป็นเมตรวิ่งนะครับที่เรียกว่าเมตรวิ่ง คือความยาวเราวัดได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นเลยนะครับสมมติบ้าน หลังเนี้ย ฝ้ารอบนอกยาว90เมตรนะครับผมก็คูณให้เลย90เมตรคูณค่าแรงที่จ้างสมมติจ้าง200ก็ 18,000 อย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ารายละเอียดนะครับก็คือจะมีติดมอบด้วยนะครับมอบสองข้างและของผมเองนี่จะรวมทาสีไปด้วยนะครับผมแต่ความกว้างของฝ้ารอบนอกของชายคาเนี่ย บางหลังนะครับบางหลังนี่กว้าง1เมตรอันนั้นก็คิดเป็นตารางเมตรก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าของผมคิดอย่างเดียวเลยก็คือเอาเมตรวิ่งเลยนะครับแต่ว่าความยาวของฝ้ารอบนอกจะไม่เท่าเชิงชายนะจะสั้นกว่านะครับผมบางท่านไปคิดเอาตามเชิงชายไม่ได้นะครับเพราะเราต้องตัดสี่มุมออกไปด้วยนะครับลองคิดพื้นที่ดีๆนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างตกลงกันนะครับแต่ว่าต้องคุยกันก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยช่างก็คิดไม่ตรงกันนะครับช่างคิดเมตรวิ่งเจ้าของบ้านคิดตารางเมตรนะบางทีอาจจะไม่ตรงกันเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังตกลงกันก่อนลงงานนะครับดีที่สุดนะครับขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ